สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ WD40 ผลิตภัณฑ์สำหรับเซอร์วิสจักรยานที่คุณรัก แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจร้าน City Bike ครับ วันนี้ก็มาโชว์งานบริการ Full Service กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะมากับ Dahon K-One ในซีรีส์ของรุ่น K-One เนี่ยนะฮะจะไม่ค่อยได้เห็นในประเทศไทยมากนักสักเท่าไหร่ เพราะว่า Dahon K-One จะมาขายในช่วงสักแถวแถวปี 2021 ถึง 2022 โดยประมาณนะฮะโดยประมาณแอดมินก็ขายเยอะนะครับ แล้วจำในช่วงปีไม่ค่อยได้แม่นเป๊ะเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่วงที่เป็นเกี่ยวกับตอนนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่วงโควิดนะครับที่กำลังมาแรงเลย แล้วก็ มีการสะดุดของสายการผลิตดาฮอนนะฮะก็ส่งผลกระทบทั่วโลกเลยในช่วงนั้นนะครับ ทำให้บริษัทของเราเนี่ยนะฮะ จะต้องหาจักรยานนะครับเข้ามาจำหน่ายเพื่อ รองรับกับความต้องการสำหรับท่านที่ยังมีความต้องการใช้งานจักรยานอยู่นะฮะK-One เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ตอนนั้นเป็นรุ่นเขาเรียกว่า รุ่นที่เข้ามาแบบจำกัดเป็นโมเดลพิเศษนะครับไม่ใช่โมเดลที่เราอิงกับทางญี่ปุ่นนะนี่ก็เป็นประวัติเล่าไหนๆเจอแล้วเล่าประวัติหน่อยเนาะนะครับแต่ว่า K-One เนี่ยเขาก็จะมี DNA ที่เป็นในส่วนของ ใกล้เคียงกับดีไซน์ Dahon Horizon นะครับถ้าเรามองกันแบบเผินๆนะแต่จริงๆก็จะมีหลายจุดนะครับที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ดีไซน์คล้ายกัน นะฮะก็เป็นประมาณนี้ครับ แล้วเจ้า K-One คันนี้ก็เป็นดั้งเดิมเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะแต่ก็การใช้งานนะครับการเก็บต่างๆนะครับคุณลูกค้าก็มีความโทรมไปตามกาลเวลานะครับก็ไม่เป็นไรครับเรามีบริการล้าง Full Service ให้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นงาน before นะครับถ่ายมาให้ดูก่อนว่าโอ้โหสีขาวจากสีขาวจั๊วๆเนี่ย เป็นสีขาวแล้วหมองนะหมองเป็นแบบออกสีดำเลยโซ่นี่โซ่ตายไปแล้วนะครับโซ่ขึ้นสนิมตายไปเรียบร้อยนะ หลายๆจุดนะครับเก่าโทรมแล้วโดยเฉพาะสีขาวหรือสีสว่างเนี่ยถ้าลูกค้า ไม่ได้ดูแลรักษาบ่อยๆนะครับสีมันก็จะหมองแล้วก็ คราบสิ่งสกปรกเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อสีได้นะครับอันนี้ต้องเรียนเลยนะแต่ก็ ไม่เป็นไรครับนะคราบเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจัดการให้แต่ว่าคราบที่มันออกมาเนี่ยนะครับเราจะจัดการที่ผิวออกให้หมดเลยแต่ถ้ามันฝังเข้าไปเนี่ยนะฮะก็อันนี้ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นงาน before ถ่ายมาให้ดูครับว่าแหมมันช้ำมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำไปเข้าที่ห้องช่างนะครับผมโดยการเราจะรื้อทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเราไม่ได้ล้างคาตัวรถนะเวลาเราล้างจักรยานเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า full service นะครับ เวลาเราล้างเนี่ยเราจะไม่ได้ล้างแบบ car care แบบรถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่เขาล้างกันทั้งคันนึกออกไหมใช่ไหมฮะ เราจะล้างแบบรื้อนะครับรื้อเลยนะรื้อแบบ รื้อเหมือนชิ้นส่วนของเล่นเลยนะฮะรื้อทุกชิ้นนะครับเพราะว่าการรื้อเนี่ยจะทำให้เราล้างได้หมดจดแล้วก็เวลาเรา ขัดสีนะครับขัดสีเฟรมเติมสารหล่อลื่นเช็คจุดทุกอย่างเนี่ยนะฮะมันจะ เขาเรียกว่าประกอบเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเช็คจุดทุกอย่างได้แม่นยำนะแล้วก็ มีความปราณีตในการประกอบด้วยนะครับจริงๆต้องบอกเลยว่าการประกอบจากโรงงานมาเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่า ขั้นตอนมันเนี้ยบขนาดไหนแต่ว่าเวลาเรารื้อเนี่ยแล้วประกอบกลับเข้าไปเนี่ยลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าเราประกอบกับแบบเนี้ยบแน่นอนเพราะอะไรครับ จักรยาน1คันนะครับเราใช้เวลารื้อครึ่งวันล้างอีกครึ่งวันประกอบอีกครึ่งวันนะครับประกอบจริงๆจะนานกว่านะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องวัดตัด อะไหล่บางอย่างใหม่นะเช่นสายสลิงปลอกสายอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าถ้ามีอะไหล่ที่มันเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพลูกค้าต้องการเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนไปให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาประกอบมันก็จะใช้เวลานานกว่าปกติแล้วเราก็ประณีตนะครับประกอบรถไม่ได้ประกอบเฉยๆไม่ได้ประกอบเปล่าประกอบแล้วเซตทุกอย่างให้เข้าที่นะครับเซตทุกอย่างให้เข้าที่นะไล่ไปเลยครับตั้งแต่ยางนอกยางในนะครับไส้สายปลอกสายระบบเกียร์ระบบเบรกไล่ทุกอย่างจุดพับนะครับ ตรงไหนมีขัดสีขัดสีตรงไหนมีเติมน้ำยาเติมนะครับตรงไหนมีเติมจระบีน้ำมันต่างๆเติมให้หมดเลยนะครับตรงไหนเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน สุดท้ายครับวาร์ปมากันเที่ยงนี้ต้องขออภัยนะครับในส่วนของขั้นตอนในการล้างขั้นตอนในการขัดสีขั้นตอนในการเติมน้ำยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีจังหวะลูกช่างกำลังประกอบอยู่นะครับแต่ตัวส่วนตัวแอดมินส่วนตัวผู้บรรยายเนี่ยบางทีทำภารกิจอยู่อีกที่หนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยที่อาจจะไม่ได้ถ่ายทำเดี๋ยว จะมีคลิปนะครับเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น งาน after นะครับหลังการ full service นะสังเกตสีเฟรมซะก่อนผ่องมาแบบ ขาวจั๊วไปเลยนะครับ จากงาน before ที่เราชมไปเมื่อต้นคลิปนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับขาวแบบนี้โอ้โหแสบตากันเลยแล้วก็จัดการทุกอย่างครับตามที่ผมบรรยายมาเลยครับล้างทุกชิ้นขัดสีเติมน้ำยาอัจจระบีนะครับตรงไหน service ได้ service ทุกจุดนะครับทุกจุดเลยไม่มียกเว้นนะครับ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของงานบริการ Full Service นะครับลูกค้าที่ซื้อ จักรยาน Dahon นะครับจาก นาวาไบค์หรือว่า Dealer by นาวาไบค์นะครับ เข้ามาใช้บริการได้นะครับฟรีปีละ 1 ครั้ง เงื่อนไขเป็นอย่างนี้ครับใช้ปีถัดไปนะครับสมมติว่าลูกค้าซื้อปีนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเป็นปีถัดไปใช่ไหมครับปีถัดไปเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ได้ทุกปีนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับย้ำอีกทีครับตลอดอายุการใช้งานบางท่านเนี่ยเข้าใจว่า10 ปีนะครับ10 ปีนี่คือการ ประกันเฟรมนะครับไม่ใช่ล้างแค่10 ปีนะครับล้างให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะเข้ามาพบกันได้ทุกปีครับในส่วนของงานล้างบริการเนี่ยสถานที่เข้ามาจัดการก็คือที่ร้าน City Bike พระราม 2 นะครับร้าน City Bike ก็จะจัดการให้นะครับแบบนี้เลยนะ ส่วนจักรยานที่ไม่ใช่จักรยาน Dahon หรือเป็นจักรยาน Dahon ที่มาจากแหล่งอื่นก็ใช้บริการนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะมีค่าบริการคันละ 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอะไหล่เสื่อมสภาพอะไหล่แต่งต่างๆที่ลูกค้าต้องการเพิ่มเติม ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตามจุดนั้นๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยสำหรับลูกค้า Dahon นาวาไบค์เนี่ยนะครับต้องการอัปเกรดอะไหล่ ในขณะที่มาเติม มาใช้บริการ Full Service เนี่ยเท่ากับว่าลูกค้าไม่ต้องเสียค่าบริการซ้ำซ้อนนะครับ 1,000 เขาเรียกว่าอะไรฟรีค่าบริการให้เนี่ยเราก็แต่งให้ด้วยเลยนะครับก็ถือโอกาสประกอบแล้วก็แต่งให้เลยเป็นไงครับอันนี้เป็นสูตรลับนะไม่เคยบอกใครเลยโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับงาน after ล้างเสร็จแล้วใสกิ้งนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนิดนึงโซ่เนี่ยนะครับตอนที่ต้นคลิปนะฮะจะเป็นโซ่ที่ขึ้นสนิมอันนี้เราไม่ได้ขัดจนสนิมออกนะครับไม่ใช่นะอันนี้เราต้องขออนุญาตเปลี่ยนชิ้นไหนที่ไม่ไหวแล้วจริงๆต้องเปลี่ยนนะครับนะยังไงก็ ทำให้เรา ลูกค้าได้ใช้รถได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยต่อการใช้งานครับก็เป็นประมาณนี้ครับโอเคครับอยากใช้บริการลูกค้าเข้ามาได้เลยครับที่ร้าน City Bike ยินดีต้อนรับครับผมคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ